ระบรมสารีริกธาตุเป็นมงคลแก่ชาวโลกนำมาแล้วจากประเทศจีนก็อธิษฐานเสร็จแล้ว ก็เอา ดอกบัวมาวางไว้ตรงนี้ นะจ๊ะฝรั่งก็เดินเวียนด้วย สวยงามพระแก้ว สวยงาม พระแก้ว ทรงศึกษารักษาและต่อยอด ในหลวงรัชกาลที่ 10 ปัดความเป็นมาด้วย
กษัตริย์ประชาชนและพระสงฆ์อันมีพระมหากัสสปะเถระ
ทำพิมพ์เสนน้ำฟรี เดี๋ยวไปดูซิเราจะไปร่วมกิจกรรมกับเขา สวัสดีจ้าวันนี้เรามาถึงท้องสนามหลวงนะจ๊ะ จะมากราบบูชาพระสารีริกธาตุจากประเทศจีน พระเขี้ยวแก้ว ตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคม 2567 ถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 เป็นสุภฤกษ์มงคลที่ดี ที่เราจะมากราบพระเขี้ยวแก้วกันนะจ๊ะที่ท้องสนามหลวง พระบรมสารีริกธาตุเชิญร่วมสักการะ เขาเปิดมาหลายวันแล้วตั้งแต่วันที่ 5 ธันวา มหาราช นี่ก็จนถึงวัน นี่เขามีแจกหนังสือด้วยอ่ะ ตอนขาออก ไม่เอาเหี้ย เอามาที่บ้านแล้วก็ เยอะเหลือเกิน พระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วจากสาธารณประชาชนจีน เนื่องในโอกาส พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และในโอกาสครบรอบ 50 ปี การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน ไป นี่จุดคัดเข้าทางจุดคัดกรองก่อน แล้วก็ เข้าไปด้านใน ตรวจเอกสารให้เรียบร้อย อย่าลืมนะต้องแต่งกายสุขภาพ แต่งตัวให้เรียบร้อย กางเกง ขายาว ห้ามใส่ชุดดำ ให้เสื้อสีเทาได้ไหมเอ่ย นี่จุดวางดอกไม้นะเขาไม่เอาดอกไม้เข้าไปข้างใน พระเขี้ยวแก้ว แล้วก็อย่าลืมนำบัตรประชาชนมาด้วย ไป มาถึงก็ต้องผ่านเข้าจุดคัดกรองก่อน จุดคัดกรองสักการะพระเขี้ยวแก้วนะครับ เข้ามาด้านในเขาก็จะมี แจก ที่พระเขี้ยวแก้วนะ พระบรมสารีริกธาตุแล้วก็ดอกบัว ที่ทำจากพลาสติก เพื่อที่นำไป กราบเวียนเทียน พระเขี้ยวแก้วกันนะจ๊ะ นี่ข้างในเดี๋ยวตอนเย็นเขาจะเปิดไฟสวยงามประดับประดา สวยงาม เข้ามาภายในก็จะเป็นบริเวณ สวยงามมาก พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน
สำหรับจุดบริการจำหน่ายอาหารให้กับประชาชนนะคะ จะอยู่บริเวณทางออก ท่านเดินทางออกตรงไป แล้วเลี้ยวซ้ายจะอยู่ท่านเห็นบริเวณ ด้านซ้ายมือของท่านเลย
อยู่ในบริเวณ ลมเย็นเลยเนี่ย
อาหารได้ค่ะ
นี่ก็จะมีเป็นโซนๆนะโซนพระมหาปรินิพพาน
เช่นกันนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่รู้สึกว่าหิวนะคะ สามารถนะคะไป
ดูบริเวณสองด้าน ด้านขวาก็จะเป็น สัญลักษณ์ไทยจีนนะ สวยงาม นี่เขาก็เดิน3 รอบ ด้านหลังก็จะเป็น วัดพระศรีมหารัตนสดารามสวยงาม ยามเย็น เดี๋ยวรอไฟเปิดก่อน วันนี้ไฟยังไม่เปิด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพระเจ้าขอ เดินเวียนบูชาพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้ว3 รอบในครั้งนี้ด้วยเถิด พุทโธธัมโมสังโฆ
ระหว่างวันที่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธสา
ประเทศจีนในวันที่
สาลิลิกาอัคคาจีนารัฏฐาสมหาตาโลกมังคละสัมภูตาสีละสาตังนะมามิหัง อิเจวะมัชฌะตะนะมัสสเนยังนะมัสสมาโนละตะนัตตยังยังปุญญาพิสันทังวิปุลังอลาถัง ตัสสานุภาเวนะหาตัตตรายโย พระบรมสารีริกธาตุเองเป็นมงคลแก่ชาวโลกนำมาแล้วจากประเทศจีนข้าพเจ้าขอ นมัสการพระบรมสารีริกธาตุนั้นด้วยเสียงก้าวเมื่อข้าพเจ้านมัสการพระรัตนตรัยที่ควรนมัสการโดยส่วนเดียวเช่นนี้ขอข้าพเจ้าได้รับกองบุญอันไพบูลย์แล้วด้วยอานุภาพแห่งการนมัสการพระรัตนตรัยนั้นจงเป็นผู้ปราศจากอันตรายเถิด พุทโธธัมโมสังโฆ เดินเวียนเทียน3 รอบเวียนดอกไม้3 รอบ ลมเย็นสบาย ด้านนู้นก็จะมีเต็นท์ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาด้วย มีพระท่านก็จะ เวียนเทียนอยู่ด้านบนนะ สาวกสังโฆ ทางจัตตาริปุริส คานิอาตาปุริสปุคา เอสะภะคะวะโตสะกสังโฆ โยปะหุนะโยทาคินะโยอัญชลีกะ นิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสส ติ ภะคะวา อะระ สัมมาสัม พุทโธวิชาจารณสะ ปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารถิสัตถา เทวมนุส นางพุ ภะคะวะติสวะขาโตภะคะวะตะธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานายิโกปัจจ เตวิตา วินโย ว่าเสร็จแล้วเราก็จะต้องเอา ดอกบัว มาวางไว้ ตรงที่ที่เขา กำหนดไว้นะจ๊ะ นี่อธิษฐานเสร็จแล้ว ก็เอา ดอกบัวมาวางไว้ตรงนี้ นะจ๊ะ สาธุ สวยงาม ตรงนี้ก็จะเป็น ไฮไลท์ สวยงาม ไปมีคนนั่งสมาธิ ใครอยากเข้าไปนั่งห้องแอร์ด้วยนะ ไปสิ <laughs> ขอนอนได้ปะ พระเขี้ยวแก้ว สวยงาม ยิ่งยามเย็น เดี๋ยวไปดูไฟกันเนี่ย สาวฝรั่งก็เดินเวียนด้วย สวยงาม เดี๋ยวเราไปดูไฟเขาประดับไฟสวยงาม จุดวางดอกไม้สักการะ นี่มีจุดประดับไฟก็จะประดับแค่ตรงนี้นะ ภาคหลังๆก็จะเป็นวัดพระแก้ว สวยงาม พระแก้ว
โอ้แจ๋วเลย
หลังจากเราเวียนเทียนเสร็จแล้ว ก็จะมีนิทรรศการรอบๆสนามหลวง เดี๋ยวไปดู นี่บริเวณรอบๆท้องสนามหลวงเขาก็จะมีนิทรรศการนะ เนี่ย อย่าลืมนะมากราบพระบรมสารีริกธาตุกัน บรรยากาศยามเย็นนี้ ดีมากเลย สวยงาม อากาศก็ดีด้วยช่วงเนี้ย เนี่ย เดี๋ยวพาไปดู ใกล้ๆ นี่ตั้งแต่รัชกาล อ๋อสืบสาน ทรงสืบสานรักษาและต่อยอด ในหลวงรัชกาลที่10สวยงาม
และก็ความช่วยเหลือ สำหรับท่านใดที่ต้องการสอบถามนะคะ และความสุขไปมาสาขาที่เต็นท์นะคะสามารถเข้าไปสอบถามได้ทั้งสี่เต็นท์ได้เลยนะคะ
บริเวณด้านหน้า
ขอความกรุณาประชาชนทุกท่าน
ไทยจีน
นะคะ
มุมนี้ก็จะเป็นครบรอบ 50 ปี
สำหรับประชาชนท่านใดนะคะที่ต้องการเข้าสุขานะคะ
การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน
กำลังมองหาสุขาอยู่นะคะ ทางเรามีสุขาเคลื่อนที่ให้บริการนะคะ อยู่ทางด้านขวามือของมณฑปนะคะ
ไปดูจุดต่อไป
ไว้หลังจุดประชาสัมพันธ์
จุดต่อไปก็จะเป็น
4 น้ำดื่มมีบริการหลังจุดประชาสัมพันธ์
ธรรมเจดีย์
4 นะคะ
ตรงด้าน
จะเป็นรถประปาดื่มได้คันสี
ซ้าย
บัลลังก์
ฟ้า
ตรงด้านขวาของ
จารุ
ท่านสามารถไปกดดื่มได้เลยค่ะ
พระบรมสารีริกธาตุ
อุเทสิกะ
ก็จะเป็นพระ
ส่วนบริเวณด้าน
เจดีย์
ปรินิพพาน
ทางออกนะคะ
เจดีย์สร้างอุทิศ
จำลอง
บริเวณด้านทางออกซ้ายมือจะมีเต็นท์น้ำดื่มไว้บริการ
พระพุทธเจ้า อันได้แก่พระพุทธรูป
สวยงาม
ท่านสามารถไปดื่มน้ำตรงบริเวณนั้นได้ค่ะ
มีเล่าประวัติความเป็นมาด้วย
มลกษัตริย์ประชาชน
หากท่านดื่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอความร่วมมือ
และพระสงฆ์ อันมีพระมหากัสสปะเถระเป็นประธาน
ให้ท่านทิ้งขวดน้ำแก้วน้ำลงจุดที่เจ้าหน้าที่จัดเตรียมไว้ให้
ตาสภาสัตถุธาตุโย
ได้พร้อมกันกระทำการถวายพระเพลิงพุทธสรีระ
ปริขาลัญจะ
บริเวณงาน
ณมกุฏพันธนะ
สวยงาม
สำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถสุขานะคะ
เจดีย์แห่งกรุงกุสินารา
รถสุขาเคลื่อนที่มีบริการหลังจุดประชาสัมพันธ์2และหลัง
ด้วยอานุภาพของเทพยดา เพลิงได้ลุกพวยพุ่ง
พระพุทธเจ้าปางปรินิพพาน
เผาพระพุทธสรีระ
นี่ก็ทำเป็นต้นโพ
พร้อมทั้งจิตกาธาตุ
ทำเป็นต้นโพด้วย หมวดมุมนี้ก็จะทำเป็น
พระธาตุทั้งหลายของพระพุทธเจ้าและบริขารทั้งหมดทั้งสิ้นอันนรชนบูชาแล้ว
แผนที่ พระพุทธบารมีพระ สรีระธาตุ
ข้าพเจ้ากราบไหว้พระธาตุของพระพุทธเจ้านั้นเพื่อสืบทอด
ประเทศจีน สวยงาม
ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ข้าพเจ้า
สวยงามมากเลย
ตลอดกาลทุกเมื่อเถิด พระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าผู้มีพระจักขุผู้เป็นบุรุษที่ประเสริฐอันสูงสุด
พระเขี้ยวแก้ว ตอนนี้ก็จะเป็นมุมพระเขี้ยวแก้ว นี่จะสองฝากฝั่งนะ ซ้ายขวาก็จะเป็นประวัติ ความสัมพันธ์ไทยจีน พระพุทธเจ้าปางปรินิพพาน ส่วนด้าน ตรงกลางก็จะเป็น พระบรมสารีริกธาตุ นะบรรยากาศท้องสนามหลวง ยามเย็น อากาศดี สวยงามมากเลย เดี๋ยวไปเดินดูด้านนู้น ตรงกลางก็จะเป็นลานดอกไม้
มาเย็นๆนะมาตอนนี้สุดยอด
ลานดอกไม้
โอ้คนเต็มแต่ว่า
สวยงาม ตรงกลางก็จะเป็นซุ้มดอกไม้
ตอนนี้เดินอยู่
อากาศเย็นสบาย พระเขี้ยวแก้ว ส่วนด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีซุ้มต่างๆนะจะมีบริการรถสุขาด้วยเพราะฉะนั้นมาไม่ต้องกลัว ปวดหนักปวดเบาก็มีรถบริการแล้วตรงนี้ก็จะมี กิจกรรมของอภัยภูเบศรนะทำพิมพ์เสนน้ำกิจกรรมเวิร์กช็อป ทำพิมพ์เสนน้ำ ฟรี เดี๋ยวไปดูซิเราจะไปร่วมกิจกรรมกับเขา ทำ พิมพ์เสนน้ำ ของอภัยภูเบศร สวยงาม พิมพ์เสนน้ำอภัยภูเบศร มีสินค้าขายด้วย
เฮ้ยช่วยไม่ได้
สเปรย์รางจืด
กี่อย่าง
อ๋อ
ซื้อกี่อย่าง
กิจกรรมยาดม อภัยภูเบศร ขอบคุณจ้า มีกิจกรรมของอภัยภูเบศรนะมีกิจกรรมทำยาดมของ อภัยภูเบศรด้วยอย่าลืมแวะมาซุ้มนี้กันนะจ๊ะ โอ้ ก็ได้สินค้าไป2ชุด เป็น น้ำมันรำข้าว ลด ไขมันเลวเพิ่มไขมันดี ท้องสนามหลวงยามค่ำคืนยิ่งมืดก็ไฟก็ยิ่งสว่าง สวยงาม นี่จะเป็นซุ้ม ตรวจสุขภาพฟรีนะใครมากลางวันเนี่ยเขาก็ยังเปิดอยู่ มีตรวจสุขภาพ ฟรีโรงพยาบาลเทียนฟ้ามูลนิธิ ของจีนก็มีนะ แพทย์แผนจีนก็มี สำหรับการสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้ว ก็จะมีประมาณนี้จ้าอย่าลืม มีถึงเดือนกุมภาเท่านั้น อย่าลืม แวะเวียนมาไหว้พวกเราพุทธศาสนิกชน ก็ควรจะต้องมากราบสักการะ นานๆถึงจะมีพระสารีริกธาตุมาให้กราบบูชากันนะ อย่าลืมมากันนะจ๊ะ สนามหลวงอากาศก็ดี
กดกระดิ่งแจ้ง
บ๊ายบายเราเจอกันคลิปต่อไปจ้า
ขอบคุณครับ
ขอให้ พระบรมสารีริกธาตุประทานพรคุ้มครองให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยมั่งมีเงินทอง บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปต่อไปจ้า